ใครบอกว่า อุ๊ย ไป work ที่อเมริกาต้องได้ทำแค่งานแม่บ้านแน่เลย ไม่จริง ลองมา work ที่ Harrah ดูก่อนก็จะได้รู้ว่าได้ทำทั้งแคชเชียร์ marketing แล้วก็ตำแหน่งในร้านอาหารดังๆ อย่างเช่น Hell's Kitchen เลย มีตำแหน่งงานให้เลือกเยอะมาก Harrah and Caesar Republic เนี่ยนะคะ เป็น Full Entertainment Hotel ที่ใหญ่ที่สุดในโซน Lake Tahoe มีมากกว่า ยี่สิบ ตำแหน่ง คือชั่วโมงงานเลิศทิปเยอะ แล้วก็ที่นี่เสิร์ฟให้เฉพาะเด็ก IEE เท่านั้นนะคะ นี่ก็เด็ก IEE นี่ก็เด็ก IEE IEE หมดเลย แล้วตำแหน่งไม่ไก่กานะจ๊ะ มีทั้ง Total Rewards Cashier Warehouse Marketing แล้วก็น้องคนนี้เป็น Front Desk นะคะ แล้วก็มีอื่นๆอีกเยอะมาก ยิ่งร้านอาหารดังๆ อย่างพวก Hell's Kitchen American River Cafe El Jefe Sapori นะคะ ตำแหน่งร้านอาหารพวกนี้เนี่ยหลักๆ ก็คือ Busser Host Server Food Runner พวกนี้เนี่ยจะได้ทิปร้อยเปอร์เซ็นต์เลย นอกจากนี้ด้วยความที่โรงแรมมันใหญ่แบบเกินเบอร์มากๆนะคะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบเลยอยู่ในโรงแรมนี้ก็เลยมีตำแหน่งอย่างพวก Arcade Attendant Barista Butler Bar Attendant แล้วก็ Retail Clerk เนี่ยให้ทำอีก เหมาะมากกับคนที่อยากฝึกภาษาเน้นสื่อสารแล้วก็เที่ยวฉ่ำๆเพราะว่าตั้งอยู่ตรง state line นะคะ ระหว่างเนวาดากับแคลิฟอร์เนีย แค่เราข้ามถนนไปเนี่ย เราก็จะไปแคลิฟอร์เนียไป Lake Tahoe เหมือนไปเซเว่นหน้าปากซอยเลย เป็นเมืองท่องเที่ยวนะคะ หางานสองง่ายแถมสวัสดิการอาหารฟรี ไม่เสีย state tax ด้วย ดังนั้นใครที่อยากไป work แบบงานไม่ซ้ำใครเนี่ยก็ต้องทักเลย